อืม มาแล้ว อัปรักโซตระกโตร อาจิมาตะโกจุกจักจักจิกอัสตบะดรุกุตรุกุตรุกไอ้ควยสัตว์ มึงรู้ไหม พ่อกูเนี่ยคลิปมาแล้วเนี่ยมึงว่าสุนัตแปลว่าอะไร สุนัตก็ตัดควยพ่อมึงไอ้สัตว์ เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่ พวกมึงถูกสอนมาแค่นี้ตาสัญลักษณ์พวกมึงคือดาบ ดาบสองด้ามไว้แทงข้างหน้ากับแทงข้างหลัง ถูกต้องที่สุด ควยไอ้สัตว์มึงเล่นจะไหม กูไต่มึงแน่กูไต่มึงแน่สัตว์ มึงเสร็จกูเออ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  เชี่ยกูตามหาคนที่ฆ่าพ่อกูเออ มึงฆ่าพ่อกูกูรู้ มึงควยสัตว์ควยไอสัตว์กูรู้พ่อมึงอะ เอ้ยไอ้เชี่ยไอ้ควยมึงอยากตายห่าใช่ไหม มึงไอ้เชี่ยโดนอีกรอบ เฮ้ยสัตว์รู้มึงอะไอ้ควยโอ้ยต่อยไม่โดนเอ้ยควย <laughs> ตอนนี้นะฮะเพื่อนของเรานะอีกคนหนึ่งรู้สึกจะชื่อว่าสตัม เอานี่ให้แฟนเอ็กของนาย ฟึบไอ้สัตว์ควย เชี่ย เออก็จะจบ โอ้ ปึ๊บอ่าชาวล็อกฮะ ปังแป้งไอ้สัตว์จะอ้าวตายห่าเล่ากู You think Baker ever made a jump? อุ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้โหมาชีนกัน ตายหาละ อ้าวเพื่อน มีก้อนนาย ไป กางเกงในตัวน้อยใส่ไว้ไม่ยอมถอด เออ ก็ใจมันทนไม่ไหวมือซ้ายก็ดึงออก อืออือ อือ อือ ใจฉันแทบสลายเพราะเธอไม่ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยมันเกรียนนะฮะต้องไปช่วย เราต้องไปช่วยกันซึ่งซึ่งหน้า อุ้ยไอ้ควยยิงกูอีกโอ้โหตกจากตึกไอ้เหี้ยจะตายหาแล้วโอ้ ไม่โอ้โอ้โห ตกอือหือกูตกโอ้โหไอ้เหี้ยกูตกมากี่ชั้นเนี่ยโอ้โหมึงน้ำตกเหรอไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงโอ้โหไอ้เหี้ยวอลลิงลีฟแล้วไอ้สัตว์โอ้โหกูวิ่งไต่ลงมาอีกโอ้โหนี่กูบั๊กมันเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมึง Don't lose sight of him เดี๋ยวซ้ายโอ้โหไก่อะเมื่อกี้เอ้ยไก่ <laughs> ไก่กระเด็นอะเมื่อกี้ เอา เฮ้ย เชี่ยเป็นไรวะเมื่อกี้มึง สั่นเลยอะไอ้สัส เสร็จกูมึงตูมน่าน เสร็จกู เฮ้ยเฮ้ยไปไปไหนไปเฮ้ย อยู่พอนเร็วไตเน็ต รูปไหน นี่เรียบร้อยฮะ สามจี มึงคุยเลย ไก่ตายนะฮะอ่ะอันนี้พวกนี้ตกใจเอ้ยกูดูด้วยกูดูด้วยกูดูด้วยเอ้ย เกมนี้มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับคือ รถถังเนี่ยมันไม่ใช่กระจอก มันไม่ได้กระจอกกระจอกเหมือน Command and Conquer นะฮะ Command Conquer เนี่ยรถถังนะยิงแป๊บเดียวแม่งก็ตายหาไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งต้องมายิงนะฮะบางคันเนี่ยแม่งถึกมากฮะยิงไปนะฮะ พอควยขาดเสร็จปุ๊บควยขาดไม่พอนะฮะไอ้เหี้ยขนควยยังขาดอีกนะฮะผมหมายถึงล้อฮะ ฮ่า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 โอ้ Operation Flashpoint Rip out the heart of the space program มาละ เอ็มันมันชื่อมันตะกันมิช private get remote เฮ้ยตัวประกันไก่อะไก่ไก่เฉลยเฉลยไก่ ไก่ จับไก่ไหม ครับ sorry ไอ้เหี้ยมึงยืนตรงไอ้สัตว์ เอานักโทษไปไว้ในบ้านฮะ ไปเลย จับตุ๋ยอะ What the hell?
We get activity on the road. Check it out.
Got activity on the road. Check it out.
Damn, it's Weaver.
ไอ้ชี้นั่นมันกิ๊ก เก่ากูนี่ว่ะตายหาแล้วชื่อวูดกูจะให้เวียวูดไม่ได้
It's Burnt. Who the fuck is this?
กูชอบไอ้เฮียนี่ ถ้ามึงไม่ยอมรับตัวมานะ
Kravchenko.
กูจะตุ๋ย แม่งให้มึงดูเลยสัตว์
Dragovich's second in command. There's nothing we can do, Mason. Weaver's dying to know.
ตายห่าอะไร เหี้ยบีเวอร์มึง กูช่วยอะไรมึงไม่ได้ละ ทางเลือกนายนะ
This is not good.
ตายห่ามันไม่ดีละ โอ้ยเชี่ยสัตว์
Wish you.
Sending the bot เราส่งไปแล้วบอทอะ เตรียมตัวรับ สาม ไป โอ้โหอือหือ อือเต็มหน้าพ่อกูเลยเนี่ย ไอ้ ปัง โอ้ shit อาร์ พี จี โอ้โหเด้ง Oh my god target ตุยเรียบร้อยโอ้ย target ตุยระเบิด target ตูดระเบิด target dick destroy Oh shit เย็ดแม่ แม่อีกแล้วเย็ดเมสันก็ได้เมสัน shit โอ้ fuck ไอ้เหี้ยยิงไก่สัตว์ไก่คุยโอ้โหมึงเล่นกูทั้งชุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยเหี้ย โอ้ my god โอ้โอ้เชี่ยไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำโอ้โหอย่างเท่อย่างหล่อ
five oh nine
อ๋อเขา บอก
report a buildup of German forces.
five oh nine Scouts
They're preparing to counter.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Move back to Shepard.
กูต้องคุมพวกมึงอย่างเนี้ยแม่งโอ้โหมาสาม
Narrow road provides better defensive position.
ทางตายหาแล้วกู
Orders are to hold
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราต้อง hold causeway เอาไว้
defenses along
ไม่ให้มันเป็นขี้ ยาราเนกา three one report อ่ายาราเนกา has come in ทีมถือมีดไปแล้วพูดยาราเนกาควักออกมา จากนั้นนะฮะทำการลากเข้าไปซ้ำนะฮะลากเข้าไปตุ๋ย
Let's get him out of sight.
อ่าไป เหี้ย กูหืน กูต้องการเร็วกูหืน เหี้ยบุญมาทำด้วยดิสัตว์คุย อ่าเอาไว้ตรงนี้แหละวูดนายดีมากที่สุดแล้ว เฮ้ย
Saving Weaver more important to you
เชี่ยเชี่ยแม่งทำหน้าอาเบะไอ้สัตว์ดูแม่ง
Weaver was Russian.
ทำหน้าเคิร์มไอ้เหี้ย
He was all right.
โอ้
Attention.
อะอะไร เนี่ย
Those assholes on the way back.
อ๋อ
Secure the line. You take the shot.
กด shift ค้างนะเพื่อ hold steady นะครับคือการให้หยุดนิ่งนะฮะกด
Make it quick, Mason.
shift ค้างนะ อ่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะครับ เอ่อรู้สึกว่าน้าผมเนี่ยจะติดคุณชายนะครับ คุณชาย รัชนนท์นะครับผม นะโอ้โหมึง อะไรนะ รัตพีนะรณพีนะฮะตายห่าแล้วกู รัชชานนท์เหมือนคนละคนละผมไม่ค่อยได้ดูนะฮะขอมูขอโทษด้วยนะฮะไปดูสไปซ์ฮอร์โมนหมดนะฮะไม่ไม่สนใจเลย นะครับผม ตัดมาที่หน้าอาเบะนะฮะ คุณทำการช่วยชีวิตเขาคุณรู้ป่ะ ไม่ หลังจากนั้น เขาดึงกางเกงฉันออก แล้วเขาเอาไอ้นั่นเสียบเข้าไปมันมีความรู้สึกคิโมจิ
We are out of time.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Put my shit! Just get me to the other side!
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ shit shit oh my god damn it what the fuck ไอสัตว์โอ้ยไอ้ควย อ้อ โอ้ ชักก่อนชัก บอกวีเวอร์นะเคยชักว่า เฮ้ย sniper limited edition limited edition เลยเนี่ย ถูกจิกช็อต โอ้ยอย่าให้ผมยิง sniper นะฮะอย่าให้เล่น sniper นะครับคุณรู้ว่าผมเล่น sniper เป็นไงนะ แม่งยิงไม่เคยโดนเหี้ยเลย leg shot ยิงตีนอ่ะ <laughs> เหี้ย ตีนช็อต hold steady นะฮะ อ๋อไม่นิ่งเลยเออเออเออตายห่า สัตว์มึงได้ตายห่าแน่ โอ้อุ้ยเชี่ยหอบ อุ้ยเชี่ยระเบิดสัตว์โอ้ยโอ้โห กูไม่เข้าใจใน Black Ops เนี่ยเวลาแม่งหายใจไม่แล้วแม่งแม่งหอบอะ Call of Duty นะต้องหอบทุกภาคนะฮะ เกมนี้ฮะเป็นเกมที่หอบแปลกมากนะ หอบแบบโหเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่แบบ นะฮะ แต่คู่สู้คุณซีวลึงไม่ได้นะคุณซีวลึงนี่ต้อง ตามตาม ตามเออขาขาด ปุ๊บ บูม Jake destroy ป๊าบ เรียบร้อย left mouse to detonate sex อู้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ย